ต้องการให้มันดังใสๆก็โกงอีก
สวัสดีครับวันนี้ผมพามา ถ่ายทำวิถีการทำมาหากินในรูปแบบหนึ่งของคนในเขตพื้นที่ ตัวเมืองนครราชสีมานะครับ ซึ่งผมก็ไม่คิดว่าจะมีอาชีพนี้อยู่ในเขตในตัวเมืองโคราชของเรานะครับ ก็คือการทำ ว่าวขาย ทำว่าวจริงๆ วิ่งได้จริงๆ ขายจริงๆนะครับ แล้วก็ทำถือว่าเป็นอาชีพหลักที่สร้างรายได้นะวันนี้ลองมาคุยกับพี่ต๋องนะครับ รู้จักชื่อในนามสันติเหิรฟ้าครับ เนี่ยพี่ต๋องนะครับขออนุญาตทักทายครับพี่
ครับสวัสดีครับผม
ครับ ปัจจุบันยืนยันว่าเป็นอาชีพหลักในการทำมาหากินของพี่ก็คือ อาชีพทำอะไร
ทำว่าวจุฬาครับผมก็ ตอนนี้ได้ลาออกจากงาน เรียบร้อยแล้วก็ออกมาประมาณ5 ปีครับผมก็ทำมาหลายอย่างฮะก็มาค้นพบตัวเองตรงทำว่าว จุฬาครับผมจุฬาเหินฟ้าโคราชนะครับก็ มีหลายขนาดครับผมก็
ครับ เดี๋ยววันนั้นผมขออนุญาตวันนี้ขออนุญาตพูดคุยเนาะว่าความเป็นมาเป็นไปยังไง
ชอบ
แล้วก็
ครับ
บอกคร่าวๆว่าขั้นตอนทำว่าวเป็นยังไงเนาะถ้าเกิดมีคนสนใจอยากรู้ละเอียดแล้วผมจะมาถ่ายให้อีกรอบหนึ่งแต่วันนี้ขอคำแนะนำขอสอบถามถึงความเป็นมาเป็นไปเกี่ยวกับการมาทำว่าวเป็นอาชีพหลักในครั้งนี้นะครับพี่เนาะขออนุญาตนั่งคุยกันแป๊บหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ครับ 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 ได้ครับได้ครับ
ครับผมโอเคครับ
ครับ
ก่อนที่จะมาทำว่าวขายนี้ แต่ก่อนทำอะไรแล้วประสบปัญหาอะไรจึงได้มาทำ
อ๋อ
ว่าวตัวนี้ครับ
แต่ก่อนก็เป็นพนักงาน บริษัทเหมือนกันนะฮะก็ จบมาก็ทำงานฝ่ายขายครับเป็นเซลล์ครับผม แล้วก็ดูแลศูนย์กระจายสินค้านะฮะ ภาคเหนือภาค อีสานภาคกลางครับก็ ทำมา 20 ปีครับผมอยู่ในฝ่ายขายมา 20 ปี พูดง่ายๆก็คือเป็นส่วนของเซลล์ นะครับ แล้วก็ดูแลศูนย์กระจายสินค้าสร้างยอดขายให้บริษัทนะครับ
แล้ว
ได้เจอ ปัญหาโควิดครับผมโควิดบริษัทที่ทำบริษัทสุดท้าย จะเข้าไปประชุมแล้วติดปัญหาโควิดนะฮะก็เลยช่วงนั้นก็เลยไม่ได้เข้าไปประชุมแล้วก็ ในการเข้าร้านค้าจะมีการเข้มงวดเรื่องปัญหาโควิด ก็เลยตัดสินใจ ลาออก กลัวติดโรคโควิดนะฮะก็เลยมา ทำงานส่วนตัวต้องการเป็นอิสระนะครับก็ทำมาหลายอย่างฮะ ก็เพิ่งมาค้นพบตัวเองนะฮะทำว่าว เพราะว่าว่าวผมชอบมาตั้งแต่เด็กก็มีพื้นฐานอยู่มีใจรัก แล้วก็ มาลองทำดู ประมาณ7ตัวทำเสร็จปุ๊บ เอาไปวิ่งมันก็ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งก็เลยไปดู YouTube ดู YouTube เห็น เฟซของคุณสมทบแช่มทิมนะฮะต้องให้เครดิตนะฮะคุณสมทบแช่มทิมลง คลิปของลุงคำนะฮะว่าลุงคำ สวยงามและขึ้นดีผมก็เลยโทรไปหาลุงคำโทร ถามขอสูตรลุงคำลุงคำก็ยินดีให้สูตรเสร็จปุ๊บผมก็ทำเสร็จปุ๊บผมก็ไปหาลุงคำเอาว่าวที่ขอสูตรไป ดูลักษณะการเหลา มันไม่เหมือนกันผมนี่เหลาไม่สวยเลยไปดูของลุงคำเหลาสวยมากผมก็เลยกลับมาประมาณ1 อาทิตย์มาพัฒนาแล้วก็ส่งรูปส่งไลน์ ส่งว่าวให้ลุงคำดูลุงคำบอกโอ้ ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งเราได้ขนาดนี้ลุงคำบอกทำขายได้ ก็เลยทำว่าว ไปส่ง นี่ว่าการบ้านเนาะทำว่าวไปให้ลุงคำ1ตัวเมตร 20สีขาวไปให้ลุงคำลุงคำก็ไปวิ่งลุงคำก็บอก test ขึ้น test ผ่านก็มั่นใจก็เลยมาทำว่าวนะฮะก็ลักษณะการเหลาลุงคำก็จะเหลาแบบเนียนๆอย่างนี้ ทำสวยมากเนียนๆขัดกระดาษทรายทำทรงสวยเนียนๆนะฮะก็เลย มาพัฒนาแล้วก็ทำจำหน่ายมาเมื่อประมาณ1 ปีเพิ่งทำได้1 ปีครับแต่ว่าทำเกือบทุกวัน ทำเกือบทุกวันเลยนะฮะทำไม่ทำว่าวก็ทำใบสนูตอนเช้าทำว่าวตอนเย็นนั่งทำใบสนูอย่างนี้ฮะสนูอย่างนี้
ครับแล้วเราขายยังไงบ้างแล้วก็ใช้วิธีการขายแล้วเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่แล้วก็เราขายทางไหนยังไงบ้างครับ
อ๋อผมขาย อ๋อส่วนมากจะขายในกลุ่มคนรักว่าวในกลุ่มว่าวแล้วก็ โพสต์เฟซส่วนตัว โพสต์เฟซส่วนตัวแล้วก็แชร์ไปในกลุ่มว่าว แล้วก็สร้างเพจชื่อสันติเหินฟ้าจุฬาโคราชแล้วก็สร้างช่อง YouTube ชื่อสันติเหินฟ้านะฮะเข้าไปดูจะมีแต่ว่าวทั้งนั้นเลย คือจุดขายของผมคือ test ผ่านก่อนส่งทุกตัว ไลฟ์สดทุกตัวให้ลูกค้าเห็นเลยว่าว่าวขึ้นจริง แล้วก็ส่งมอบนะฮะโอนจริงส่งจริงครับผม
ครับแล้วถ้าสนใจ จะติดต่อได้ยังไงเข้ามาดูได้ยังไงแล้วก็เบอร์โทรอะไรครับ
ครับ ก็ถ้าสนใจก็จำหน่ายว่าวตั้งแต่ขนาดเมตร 20ถึงเมตร 50นะฮะ ถ้าใหญ่กว่านี้ส่งไม่ได้ครับส่งลำบากขนส่งเขาไม่รับครับผมให้มารับเองที่บ้าน นะครับก็ สามารถ สั่งได้เลยนะฮะสั่งเฟซสันติเหินฟ้าครับผมหลักๆเลย ทาง ข้อความเฟซสันติเหินฟ้าครับ
หมายเลขโทรศัพท์
หมายเลข โทร 081-287-9216 ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้เราก็ ได้นำเสนอถึงความเป็นมาเป็นไปก่อนที่จะมาทำว่าวขายเป็นอาชีพของพี่สันติเหินฟ้านะครับ ในส่วนของคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อไป เราจะมาถ่ายวิธีการทำว่าวจุฬาให้ผู้สนใจได้เรียนรู้ได้นำไปทดลองทำกันนะครับ คลิปนี้จบไปก่อนด้วยเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าถ้าสนใจก็ลองรอติดตามดูคลิปต่อไปนะครับสำหรับคนที่มีใจรักในว่าวหรือว่าอยากจะลองศึกษาวิธีการทำว่าวของพี่สันติเหินฟ้า รอดูในคลิปหน้าครับ